หลวงปู่สวงเป็นพระสงฆ์ในตำนานอีกรูปหนึ่งที่มีประวัติค่อนข้างลึกลับ เกิดเมื่อใดและอายุเท่าใดนั้นไม่มีใครทราบแน่ชัด เพียงแต่รับรู้กันว่าท่านนั้นเป็นชาวกัมพูชา อำเภอพนมกิเลนจังหวัดพระวิหาร ร่ำเรียนวิชากับฤาษีในเขาภูตะแบง และท่านเดินทางเข้ามาในเมืองไทยนานแล้ว โดยได้รับการเล่าขานจากคนเฒ่าคนแก่และพระสงฆ์ที่อยู่ชายป่าบ้านตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ บริเวณตำบลกันทรารมอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ และบริเวณอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ รวมทั้งหมู่บ้านต่างๆตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ต่างก็เล่ากันว่าเคยเห็นท่านตั้งแต่ตัวเองยังเป็นเด็ก หลวงปู่สวงก็มีสภาพแก่ชราแบบนี้มานานแล้ว คาดว่ามีอายุยาวนานนับร้อยปี ซึ่งชาวภาคกลางจะเรียกท่านว่าหลวงปู่สวง แต่สำหรับชาวบ้านในสมัยนั้นเรียกขานท่านว่าลุเอาเบาะหรือลุตาเบาะ ซึ่งเป็นภาษาเขมรหมายถึงพระดาบสผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำตามป่าเขา หลวงปู่สวงถือเป็นอริยสงฆ์ไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้น ทั้งรูป นาม วัดไม่มีอยู่ ไม่สะสมสิ่งของใดๆ มักจะจำวัดอยู่ตามกระท่อมปลายนาของชาวบ้าน ระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา มีเพียงกระดานไม้ปูแค่พอนอนได้ มีเสาไม้ไผ่ปลายผูกว่าวเป็นสัญลักษณ์ และมักก่อกองไฟเอาไว้เสมอ บางครั้งญาติโยมหรือลูกศิษย์ลูกหาเอาสิ่งของหรือเงินทองมาถวาย ท่านมักจะโยนเข้ากองไฟไหม้มอดเสียหมด เพราะท่านไม่ยึดมั่นถือมั่น ทั้งนี้หลวงพ่อสร้อยวัดเลียบราชบำรุงเล่าว่า ตัวท่านเองนั้นพบเห็นหลวงปู่สวงมาตั้งแต่ท่านยังเป็นเด็ก หลวงปู่สวงท่านปักผ้าขาวไว้ที่ไหน ชาวเขมรอพยพหนีภัยสงครามจะมารวมกันอยู่ที่นั่น เพราะรู้กันว่าจุดที่หลวงปู่ปักผ้าขาวไว้ ลูกระเบิดไม่เคยตกลงมาสักครั้ง ด้วยบารมีหลวงปู่คุ้มครอง ในสมัยที่มีชีวิตอยู่ หลวงปู่สวงเคยเดินทางมาปลุกเสกพระเครื่องให้กับวัดเลียบราชบำรุง โดยที่หลวงพ่อสร้อยนิมนต์หลวงปู่สวงมาทางจิต มีคนเห็นหลวงปู่สวงมาร่วมพิธี แต่เมื่อปลุกเสกเสร็จก็ไม่มีใครทราบว่า หลวงปู่สวงเดินทางกลับไปตอนไหนและเมื่อไหร่ เหมือนล่องหนหายตัวได้ ทั้งยังมีปาฏิหาริย์สารพัด กล่าวกันว่าท่านเดินตากฝนไม่เปียกน้ำดำน้ำได้เป็นชั่วโมง เดินย่นย่อระยะทางได้